สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องแนนซี่ฟันถูกค่ะกสิเบาไลฟ์อะไรเนี่ยเดินจังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวปากมาเบิกเบื้องหลังของไอ้ฝ่ายแล้วใช้ชีวิตอยู่เฮ็ดหยังบุแต่ละมือแต่ละมือ
พี่มีมึงจับเป็นบ่
จับเครื่องผมไว้
เด็กน้อยมาเข้า
เพื่อน
โอ้
คลิป
ยายก็มา
จากกระเบียร์มันนำกันไหนดี
เออ
ไอ้วนไปใส่อมวอม
โอ้
อม
วอกินอันเขาอยู่
อมโอ
อมวอวันนี้มาเขาคลิปน้ำพันนะ
เอาสากกระเบียร์น้ำบ่อาย เอาสากมาน้ เอาสากกระเบียร์ใหญ่ๆวะ
เขาคือผู้หญิงเหรอซูมเข้าไป
เออ
สากกระเบียร์
ซูมเข้าไป เออ
เอาสากมานะ มาบอกลูกเธอสิ ลูกเธอนี่มันเลื่อนคว่ำแล้วลูกเธอนี่
ตกน้ำเด้อีนี่ก็ได้
ไม่ไหวเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการสัมภาษณ์ของฝ้ายเมฆะหรือฝ้ายแมวเป้านะคะ
เออ แบบคือพิ พิธีกรใหม่นะคะ
เออรับบทเป็น
พิธีกรสาว
นักข่าวแล้วค่ะ อันนี้นักแขวนะคะ นักแขว
นักแข่งก็สวยส่วนภาษี
ตาเด็ก
มาเข้ามา
คิดคอนเทนต์ใดเดี๋ยวมันนั่งดีกีตาร์เบิดมือจังสินะ
เดี๋ยวคนหลายๆออกมา มา มาหลายๆคน
อ่ะหนูไปยืนให้ทายได้อค่ะทายได้อ
อืม
แล้วใครอีกหมดแล้ว
อือ
บางครั้งก็บังเอิญพ่อเยี่ยมเนาะ
เฮ็ดหยัง
ให้ซัวให้
ยืนอยู่
นักข่าวแหม
ให้ซัวซัวซัวแซนกันบอเออแล้วก็เป็นยังไงครับสถานการณ์ตอนนี้เออ
ซัวเชียซัวเชียเต็มเลย
อย่างนี้นะ
เดี๋ยวไปหาอันอุปกรณ์กันทายมันไว้
อ่า
ผมนำใหม่ผมยืนเสร็จ
ได้อ
อืมได้เบิดนั่นแหละ
ยืนโทรศัพท์อะ
อืมอะไรเออเอาลงหนึ่งอืมเออ
เธอแต่จอจอไปเลย แล้วฉันจิตอยู่จังไหนวะเอาแต่ฉันต้องไปอยู่ไกลๆ
เออ อ่า เออนั่นแหละ
แม่นกก็ไปอยู่ไกลแต่
เออถ้าต้องอันนี้ไง
บ่ไม่เราต้องถีบเพิ่นง่าย
แม่ถีบตกน้ำนะมา
บังบังบัง
บังบ่
บัง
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 เออ
เอากระสิยันแบบนี้แม้มันสิเห็นบ่
เออ ที่แรกก็ที่แรกก็ถาม
บ่เห็น
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับอ่าคุณคิดยังไงกับการ
อมโออย่าไปอีก
ให้โมโมมันอยู่หลังแม่แม่
อมโอมึงอยู่หลังแม่เออ
อุ้ย
มีแหงนะอะไรพวก
โอโมอยู่หลังแม่
อ่ะ ไม่อันนึง
เออ
เออก็นี่เออก็ทำ
บอกอะแค่ยุอัน
นี่ นะ
เจ้าก็ยันไง
บอก
เว่าเว่าเว่าที่ละเว่าเว่าที่ละคนแล้วก็ตอบตอบปั๊บแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่ง
มาพี่มาพี่ เออ
เอ้าแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าเออ
เออมาอยู่ใกล้ๆพี่
เขากำลังลุกล้ำเข้ามานะ
เอาเหรอลูกน้องเข้ามาเหรอแล้วไงอ่ะ
ฉันถามฉันถามก่อนสถานการณ์และสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบไหนบ้างเออเพื่อนแบบถาม
เออลุกล้ำ เออพอมาแย่ แย่แย่ยกเออเอ้าเขาลุกลุกล้ำเข้ามาเหรอเออเขาลุกล้ำเข้ามาอย่าไปแหละ ไม่ได้ไปหรอก แค่นั้นแหละก็ถีบเลยวัดสวาเนี่ย
เจ้าจะลอกเลียนแบบผู้ใด
ฮะ อืม
เธอจำเด้อฉันจะขอขอแค่ว่าสถานการณ์แบบ
บ่จะลอกเลียนแบบผู้ใด
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเธอก็ถามเธอกี่บทบุกี่เธอในสั้นแต่ฉันเตรียมตัวถีบหนนะ
นายก อืม อืมเออก็บอกว่าอืมจะไปไหน พ่อพ่อหัวเรื่อยๆอ่ะเออเสียเสียดายนะ
คุณสองได้ไหม
ไม่ได้ไปกับเขาจีบตามลงอ่ะอืมแล้วก็จีบ
เอาเอา
ตาม
เอาของอยู่ไกลเกินไปบ่
นี่เป็นยังเอออะไรกันจีบกด เอ๊ะเดี๋ยวว่า
ผมจะบังไง
ครับ พึ่งผ้าบ่ได้เลยมึงนี่ใช่ไหมจะย่างไป
สุดท้ายแนะนำ
ให้คอยว่าพึ่งผ้าบ่ได้
จริงเหรอ
ฮะ
ให้บอกพร้อมกันแมันบ่พึ่งผ้าบ่ได้เลยเนาะมึงนี่แมันบ่
อืม
พลาดประเดี๋ยวหน่อยอีปอบ
เอาไปยัง เออให้บอกโอ้โอ้
จ้า
เออเอาเอา
เว้าเออ
บอก
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้
ไปไปใส่
ไม่รัก
นี่นะ
ตีโป้งเลย
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่านับแล้ว
นะครับหนึ่งสอง
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สัมภาษณ์ไปค่ะ
เออก็เอ่อไม่ไม่ได้เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็ ก็
แต่ตอนนี้ตอนนี้เขาลุกล้ำเข้ามาแล้วนะคะคุณ
พอดี เขาลุกล้ำเหรอ
เขาคุณคิดยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อ้าว
คะ
ลุกล้ำเราก็ต้องหาสันติวิธี เดี๋ยวเราจะไปเจรจาไง <laughs> อยากไปเหรอ ไม่ได้ไปด้วยสิ
แต่แต่แต่คุณรอดเข่งคุณดี
มาเล่าเข่งอะไร <laughs> ไม่อยากไปด้วยสิ
พึ่งผ้าบ่ได้แน่นอนอีปอบมึงเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าพึ่งผ้าไป
เฮ้ยอีปอบ
ไม่
พี่เกียร์ผมเอาคุณพี่พี่
เลยนะ
อ้ายก็ไปด้วยกันเนาะอุ้ยสวย
อีบ้ายขอโทษจ้า
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ
เร็วเกินไปบ่นี่
อฟัดแล้วเกินไปไหมอุ้ยบางหิว
เร็วเกินไปบ่เอาไหมบ่
โอ้ยมันเปียกเลย
มันเพียงแล้วเอ๊ะเป็นไงเป็นไหนเบื้องหลังของบ้านแกงบ้านบัวเฮาเนาะนี่ต้องถ่ายเบื้องหลังไปนํเดี๋ยวเพิ่นสิว่าถ่ายมีแตะถีบแต่มีแตะตบแม่นบ่ล่ะเฮาต้องถ่ายเบื้องหลังตอนก่อนเข้าฉากน้องโบแม่นบ่เอาบ่
เรียนนอนย้อน
ครับครับ
เนี่ยมันบ่อยากเข้ากล้องนำล่ะ
อีหลีครับ แม่นอี
เออแมันบ่ครับ
อ่าอันนี้
ใช่ไหมคะ
ได้ปะ
ครับ อันไม่ได้ไปด้วยอะสิ <laughs> ไม่ได้ไปด้วย
ไปใส่
ไป
เออบอกง่ายค่ะคลิปนี้กับเข้าไว้สมีแหละค่ะเบื้องหลังกับเฮากับบ้านบูกับมีสมีแหละ
แค่นี้แหละจะไปลงเดียว เขาลง
เจ็บปากผมบ่ได้เสืออย่างว้ายแม่นด้วยกับเขาฉากนำเป็นผู้สัมผัสนี่ว่าคือว่า
นะคะ คือคือบอคือบอ
คือว่า
แสดงจริงได้พี่น้องบ่ได้อันนี้จริงๆและทีบ
แม่ถีบเป็นคนถีบ เป็นคนถีบคนเพื่อน
คุณ พี่โต
เฮาต้องถ่ายเบื้องหลังนำเดี๋ยวนี่เดี๋ยวกับตั้งเทือกับฉากปลากระป๋องก็ว่าถือตบรังแกน้อง
เออ
เขาต้องถ่ายเบื้องหลังไว้นำว่าเออก่อนสิเขาถ่ายมีหยังแน่เตรียมหยังแน่แม่นบ่โปรดิวเซอร์
แมน
แม่นครับ
เออฝากน้ำแน่โปรดิวเซอร์ก็ได้นะปาป๋อง
ครับผม
เออ อันนี้เป็นมือกลองไง
อ๋อยัง
เอา
อ๋อ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ ยเฮ้ยนี่แม่นี่เดี๋ยวก็สิเจ้าคุณแล้วให้ป้าป๋องอีกฉากหนึ่งมาตีหัวเลย
โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
เว้ยนะ มันมันโอกาสโอกาส
ไม่แต่อันนี้เตรียมมาแล้ว แต่อันนี้เตรียมแล้วแต่ว่า
แม่น ก็คือบางหันเหลือฉากอีก
เออผมอยากเล่นแบบไม่ผมโดนดีกว่า
อีกอีหยัง
เพราะว่าผมทำผู้ใหญ่มันจะไม่ดี
เออ เอออยากเป็นคนน่ะสงสาร
ไม่ไม่
อยาก
ใช่
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น
เป็นผู้โดนกระทำ
อยากให้ทัวร์ลงคนอื่น
เออเหรออุ้ย
ใช่
อ๋อขอเลยพี่
บริสุทธิ์ เพราะอะไรเหรออัปเป้า
ไม่ผมผมขอเองมา
เออเอามันก็นั่งเสาคุณบัตร
คุณเป็นยังไงพูดหรือยัง
ผมผู้สาวถิม
โอ้
มาขึ้นอกหักเลยผู้สาวมานี่เรียนเรียนใส่ได้ไหมแสดงว่า
แม่นบ่ นั่งเสาโอ้ยเนาะนี่แหละป้าไปเฮ็ดกับของต่อพี่น้องค่ะกินเขาไว้สนิทนะคะ
ถือถือถิม
ว่าจะได้บ่สุภาพขอโทษขอไว้น้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย.